นี่เลยครับสงสัยสิเป็นตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ขอพัก ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับแต่วันนี้ก็ยามเช้านี่ก็ยามเบ็ดคือเก่าเลยเด้อพี่น้องหลังจากที่เมื่อคืนยามไปเร็วก็ได้ปลาตะเพียนแล้วเนาะอ้วน เอ้ สองโตผมก็บอกคือคนเดียวคือเก่าเลยครับ <laughs> โอ้บางเทื่อก็แปลกเด้อพี่น้องเว้าคนเดียวนี่โอ้ยยากยาก <laughs> ผมเว้าไปนี่เขาก็บ่เว้านำผมเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวไปยามเบ็ดครับเช้านี้
ไหลเรียน
กับบรรยากาศนี่ก็อยู่บ้านสวนนี่เลยครับ ไปคนน้อยนี่ยามบ่หาบอกเพิ่นกันยามเบ็ดบ่ อ่าคนน้อยได้อพี่น้องไป ยางมันคันน่ะ อ่ะ นี่เลยครับ โอ้ย
เหงื่อหมด
เหงื่อเกลี้ยงเลย
เรียนเอ้ยเด้อ
กลับมาคืนนี่ก็ฝนตกอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งครับตกลิ่นๆครับ ครับตอนนี้ก็ จักสิตกอีกบ่นี่ แต่ว่าก็ทรงคืออยู่ดอกเนาะอ้วน
กินไอ
โอ้ย
บ่ถูกว่ะ
เบิ่งไฟป่าว่าอ้วนเห็นบ่ ป่ามันเลนเด่นนะเป็นโฟม ป่าหลายเด้อพี่น้อง
อู้ลม
น้ำ สองสาม ลงไป ไว้กินเต่าผีส่วน ไว้ เยอะ หวันได้วีเน่ ไปหุ่นเนี่ย
โอ้ย
มีแต่เหงื่อหมดละ
เกลี้ยงมินลิ้นเลยวะ มันไฟป่าว่ะอ้วนเต็มเลย
เว่ เว่ไปกินหนัง ไม่กิน หนัง
เบ็ดอะเพาะนี่พันโอนดีวะ
นาง น่ากิน
โอ้เหยื่อหมดเลยวะอ้วน ตายตายตาย ป่านี่มันบ่กินเลย ตลามาจึงหาเบ็ดดอก
ปลาข่อไปไหนหมดวะ
มันบ่กินอ้วน
ไปล่างน้ำปลา เดี๋ยวยังน้ำปลา
ไฟป่า
เหมือนดังบ้าบ้า
เต็มเลย คือบ่คันนะพี่อ้วนคือคันวะ ฮะ
ว่าสั้น
คันบ่
ว่าสั้น
เออเปียกหมดเลยมัน มันเก่งอ่ะตก
บ่คันเนาะบ่คันจั่งใดจะเปียกหมด
ยางมา มาตุกผู้ใดให้มา
แม่ น้าไม่หลัง นี่ ตัวนี้แหละ
อ้วนหลังนี่เร็วอ้วนเร็วเร็วเร็ว สงสัยเป็นป้าไงด้วยน้องนี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเร็วอ้วน อาเสียดุกเลยนี่ไปสินี่
ตุกนะพี่เออ
ตุก
นะพี่
ตุกยางไว้พุ่น ลมลม นี่เลยครับสงสัยสิเป็นตัวใหญ่อยู่ด้วยน้อง เขาทาอุ้ยดุกอีหลีวะ
อู้
ดุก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 
อันนี้เหยื่ออีหลีบ่
โบ งามคักเลยพี่น้องนี่ ได้พ้นเลยครับเนี่ย
เหลืองดีเถอะวะ
เลยครับเรื่องอุ้ยหุยเลย ไปเดี๋ยวไปต่อว่าแนวใส่กับบ่ได้เอามาว่าแม่นมันสิบ่คือ ไห้ คนน้อยนี่ย่างไปได้นี่
พูนออมไหมพูน
ไปก่อนพามันย่างไปพุ่น ไปพาน้องย่างไปพุ่น
ไปยางออมปะ
โอ้ตายตายแล้วมาหาหยังฮึ ฮะตุก มาหาหยัง
เออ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 
ต้องหัว
เปียกเบิดแล้ว
อยู่ซื่อๆก็บ่อยากอยู่นี่ เอ้ย แต่อยากย่าง เขาให้ย่างเขาให้อยู่ซื่อกับห้องจับไว้กับห้อง ลิงนี่
ว่ามีว่า
บ่ต้องเว้า
เยอะ
บ่ต้องเว้า ให้ปลา อ้วน <laughs> ไป อืม
บ้าจ้า ตาตับบุย
ตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้ที่เห็นมันลอยนะ ตัวนี้ไว้นี่แหละ ไป
นี่นี่ขึ้นไว้ยัง
ตกโอ้มือหักว่ะ
อีอี
บ่มีพูดให้เขา
กินมงเล็กว่ะอ้วนโอ้กินมงตื่นตื่น มงเล็กมันบ่กินไหนเลย เออยังเลยมันเปียกไปสั่นเลย
ขนาดมีบูทยังเปียกทุกคนเตียกก็นี่มัน
เออเนี่ยจิ้งหรีดนี่ร้อนเลยอ้วน
อู้อู้อู้ <laughs> ติดลม
อายุ
เนี่ยจิ้งหรีดนี่เกลี้ยงเลยวะ
อูอูอู บิว อู อูได้
มาลาพี่มันติดขี้ต้ม
ไฟป้าว่ะอ้วน
เยอะ
ครับตอนนี้นี่ก็เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องนี่พอน้ำหลายปุ๊บ
ตาผิว
บัวก็เริ่มเกิดแล้วนี่เห็นบ่ เอ้ผักบุ้งนี่บ่ยั่งป้าดอกเด้อพี่น้องผักบุ้งเห็นบ่
พี่อมเจ้ามือ
เหียนหมด
เจ้ามือ
ฮะ
เจ้ามื
เออ
อเจ้ามือ
แตงโมตามันนั่นแหละ
เจ้าเจ้าหมา
อืมเอาไปให้แม่ตุนต้มเจียว
มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกินเลย แล้วมา น้องแม่ คนจี
โอ้เงียบกริบเลยอ้วนโอ้ยทึกทึกทึกอ้วนข้างหน้า
เด็ก
ไปตุก
ทึกแล้ว
คือย้ายมาทางพี่
อ่าดินยางเองเลย
ไป
พูน ถึงน้ำปลาบัว อ่ะไปเบิ่งเบิ่งตุกไป เดี๋ยวมันคอยไปอาบน้ำ
ตัวนู้น
จิ้งหรีดกับเกี้ยงอ้วน
จะน้ำเฮ้ย
ไหน
หนึ่งมือ
อู้ล้างข้างหน้าคนตื่น เนี่ยจิ้งหรีดดิเกี้ยงเลย
เดี๋ยว
ไอ้อ้วนมาถ่ายเพิ่นเบิ่งได้แล้ว
เดี๋ยว
ลูกดอกบัวบานแล้ววะ
ตัวนี้เหยื่อจิ้งหรีดได้นี่เนาะนี่ อู้ปลาคออ้วน เอาละเห็นเนาะเหยื่อจิ้งหรีดได้นี่ ใหญ่แต่หัวบ่ <laughs> อ่าเบิ่งว่าคอสวนผมนี่เห็นเนาะ
เดี๋ยว ทำไมกินจังมองเลย
เหม็นเน่า หญ้าเน่านี่
เดี๋ยว
ปลาได้พี่น้องเห็นเนาะมันกัดนี่
ว่ารัก ยัง อยู่เป็น
กัดพวกหญ้าพวกนี้ นี่ก็ปลาคอได้พี่น้อง เริ่มอ้วนแล้วนะอ้วน
แม่นลูกมันบ่
โอ้หลุดลูกยังสิใหญ่ไว้ติ ถึกน้อยบ่ได้พี่น้องเห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิปล่อยเลยครับปลาตัวนี้ ไป
กลางกลาง กลางกลาง
โอ้นี่ลูกปลาโคนี่อ้วนเห็นเนาะ
ไป
อ้วนอ้วนมันขึ้นได้เลย
หึ นี่มันนั่นลูกปลาโคน แต่ว่ายังบ่ใหญ่ว่ะอ้วน น้ำมันเลิกโพด
อู้สีแดงแม่นมันออกใหม่บ่
แม่นบ่มันมีหลายหมู่นะ
อืม
หมู่ใหญ่กว่านี้มีบ่
มีตั้งแต่ตอนน้ำคลองเคียงของเขา
มันใหญ่กว่านี้อยู่บ่
สิใหญ่ตัวเนาะมันออกตั้งแต่โดนแล้วแหม
บ่ ว่ามันบ่ใหญ่นะว่ะ แม่นบ่นั่นมีแต่ปลาลูกคอกเด้อพี่น้อง เอ๊ะมามาเบิ่งหลังนี่เบิ่งเมื่อคืนนี่คันจมเลยนี่
มา
ก็มา มาหนังก็มาเพียงก็มา ไม่เดือดหนัง
ไหน
นี่
จุกยืนอยู่นี่ ย่างไปไส
เป๋ว
ถืออิหยัง
บ่ถึงเลยแหละ
ตุกมาตกปลาบ่
ฮะ
ตกปลาบ่
บ้าบู
ตกบ่
โอ้ จะปีเน่าตัวหุ่นดาว หุ่นต้านหนู ไปมาจึ๊บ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 
โอ้ยมันงูเหี่ยวใหญ่อีกแล้ว
มันใหญ่ไว้ เบี้ยงูนี่มันถึกฝนฤดูนี่แฮ่งคักเลยแหละ
ถือเฮ็ดหยังบัด
หืม
เอาไปหยัง
ไม่ไม่ไม่ตัวจิน
<laughs> อ้วนให้แม่ต้มกินเพิ่นว่า
เอาหยัง
นี่เด้
เนี่ย
เอาไปให้แม่นั่นแหละ
ไหน
หาหมอให้ในจำเด้อ
เดี๋ยวป้า
ไหน เบิ่งแหน่
ไม่
อิหยังนี่
อยู่
อิหยัง
เจ้าโม
เอาไปเฮ็ดหยัง
ทำไมจนจี
ให้ไผต้ม
เนี่ย
<laughs> แซ่บบ่เขาให้นกกินพู้นดอก
เดี๋ยว
กับผลงานตอนเช้านี่ครับปลาดุกนี่เลยครับกับปลาโคแล้วพี่น้องผมก็ได้ปล่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่เลยครับจังไดก็ขอฝากพี่น้องเลยครับ กดติดตามคือเก่าเลยเด้อพี่น้องช่องครัวบ้านผมครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาดุกไอ้สาเอาหรือว่าปลาดุกคลองเฮานี่เลยครับปลาดุกนานี่ เหลืองๆนี่ใส่งามๆเลยครับ นี่ ครับจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเลยครับกดติดตามช่องครัวบ้านผมครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ครับเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็ มื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอกครับมื้อนี้พักเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเลยครับสิไปใส่ไอ้อยู่หม้องสะพานเลยครับเพราะว่า
ทางบ้าน
วงพายุโนอึลมาเนาะเออ
บ้าน หมาบ้าน
เอ้
หนูมีลูก
วงพายุโนอึลมานี่น้ำหม้องหันมันก็ล้างเนาะอ้วน
ตา
เบ็ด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 
ปลามันก็คือสิขึ้นมาจากกุดเลยอ้วนไปตุกเบ็ด ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใส่มื้อแลงนี่ครับหม้องหันนี่น้ำน้ำปลาเขามันมีเนาะอ้วน
มันไหลมาแต่ทุ่งนาดิ
นี่ น้ำนี่มันล้นกระเทอยู่ไป เดี๋ยวผมสิพาไปเลยครับมื้ออื่นมื้อนี้นี่หยุดก่อนครับอ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วเด้อพี่น้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้เลยครับแบบที่เห็นนี่เลยครับ ได้ปลาอยู่สองตัวครับ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเลยครับไปบ๊ายบายครับ เฮ้ยลืมเบ็ดด้วยลืมเบ็ด เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายกล่องก่อน บ๊ายบายกัน
มืด
สวัสดีครับ